โอเคครับ นี่คือบ้านของผมมา วันนี้เราจะมาสร้าง สร้างห้องมิติกันนะครับ มา ห้องมิติ อย่างแรกครับ ทุกคนต้องไม่พลาดสำหรับห้องห้องนี้เลยครับ นั่นก็คือนรกนี่ครับนึกนรก มา obsidian แคอิงไม่ไม่สุสาน
นี่จะอยู่ขนาดนั้นเลยนะ
มา นี่ มา นี่ความสำเร็จ ตั้งแต่คลิปอยากคลิปเล่นเนี่ยโอ้โหทำประตูนรกที่ขนาดนี้นรกไหนดาวอ๋อแล้วตรงนี้นั่งอีกหนึ่งอืมอันนี้ก็มีก่อน ไม่อันนี้มาทำอะไรมาต่อไปห้องที่พลาดไม่ได้เลย
อืม
ที่เราต้องไปฆ่ามังกรประจำนั่นก็คือ ห้อง ก็คือห้องนี้เองนั่นเอง ห้องดีในนี้สร้างง่ายเพราะว่ามีอุปกรณ์ไม่กี่ไม่กี่อุปกรณ์ อ่ะ
วานไปเก้าบาท ใช่นะ แล้วก็ไอ้นั่นนะ นะ
โอ้
อ๋อ
วางพลาด ไม่เป็นไรหน้าสุดก็ไม่ต่าง
โอ้เนี่ยนี่ อันนี้มีลาวาด้วยเหรอ
จะใช้ไม่ใช้ได้แต่พี่
ไม่มี
จะใช้ไม่ใช่จะใช้ไม่ไม่ใช้แล้วแต่ แต่พี่ว่าใช้เพราะว่ามันจะทำให้
อ๋อ ผมไม่
อืม
ผมไม่มีงัด อะไรวะ
ก็ในสตองโฮ
อืม
อืม อืมอืม
อันนี้เล่นไหมครับตัวเอง ไม่ใช่มาเองเลย อืม ใช่ไหม ลาวายังอยู่ไหมเนี่ย
อยากรู้นะ อืม อ่ะห้องดีเอ็นเติมอะไรสักหน่อย แต่มันไม่อะไร
ห้าสองซับซับ เท่ากับแตกทั้งหมด พอพอแล้ว นะมาครับเอสเล่นอันไหน
บอล อันนี้มันมันคืออันเดียวกันเลย ถ้าเราใช้
จ้า
ถ้าเราเฉลย น่าแต่พี่ใช้เอนี่ไอคอนเฉลย
กำลังจะคดข้าวหันมาหยิบโทรศัพท์แล้วก็พอดีเลย
โอ้ยมัน โดยมันโดยมันเป็นไง
อ่ากวาด
หืม
ดูนะ
ฮะ
นะ ถ้าเราเริ่ม มา
อืม โอเค
มันคืออะไรเนี่ย
ฮะ อ๋อ
นะ
โอเค
มันมีไหมครับเอิญ
อันนี้อยู่ไม ไมเนอร์ เอ อาร์ ที อยู่นะ ไหนวะมันครับ
เออมึงกินก็ปลาต้มเค็มด้วยไง
ให้เขาเอง
อืมกินมือก็ปลาต้มเค็มด้วยมือมันเลอะด้วยไง
เอ๊ะดูก่อนมัน มันจะเป็นยังไง
โอเคงั้นปิดให้แม่ด้วย จ้า โทรไม่ได้ถึงตีหนึ่งอ่ะ
อันนี้
อ้าวก็โทรมาก็รับสิ
ไมเนอร์
เออ
หมายความว่า
ตีห้าโทรมายังต้องรับเลยกำลังหลับอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นของงานแล้วใช่ไหม
นะ เอ๊ะดูนะ มันอาจจะ
หมดเลย
เรา
ฮะ อันนี้มันยังอยู่ไหมครับยังอยู่ใช่ไหม
แล้วดูโทรศัพท์กันหรือเปล่าอ่ะ
ดูครับ
ฮะ
ดูครับ
โอ้ยหนาวหนาว ฮะ
ลบหน่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอได้เจ็ดสิบกว่า ขอเล่นมั่ง เอา
โอ้โหเล่นอะไรตัวเองเล่นไปแล้วนี่
เล่นอะไร
เล่นเกม
เล่นเกมมาไหน
โอ้ยไม่ต้องถาม หืม ตัวเล่นไงมันแล้วเนี่ยฮะไม่ได้ช่วยล้างจานเลยวันนี้ นี่ครับของแถม ไอห้องนรกมันไหลนั่นไปไหน ดูจากทรงนะ
แตงโมทำไมกินไม่เป็นชิ้นเป็นซีกเป็นอะไรทำไม จกกินแบบนั้นอ่ะ ฮะ มันกินปาดแต่หน้าแล้วเหลือใครจะกินเดนมึง เออตายห่าเด็กพวกนี้เว้ย จับให้เป็นตัวอย่างแล้วไม่ทำ ซ้ายแต่หน้า
น้ำแข็งหนึ่งพัน
เออเดี๋ยวค่อยทำ
ทำตอนนี้เลย โอ้โหขนาดนี้มันขับ
สอนบอกอะไรไม่มีเอา ดูฝานกินกันดิ แม่งแดกภาษาหาเลยมึงต้องแดกต่อไปอ่ะ
ครับ โอเคขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะ
สอนกันแล้วอะไรกันแล้ว